ถ้าหากว่ามี SSD แบบ M.2 อยู่ที่บ้านนะครับ ลองมาเปลี่ยนให้กลายเป็น External SSD ด้วยตัว ORICO M.2 SSD Enclosure กันครับ เวลาที่เราอัปเกรด PC ของเรานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นโน้นชิ้นนี้เหลืออยู่ใช่ไหมฮะ อย่างของผมนะครับ หลังจากที่อัปเกรดตัว SSD ในเครื่องเนี่ยให้กลายเป็นตัว1 TB นะครับ ตัว SSD 250 GB ก็ออกมากองอยู่ข้างนอกนะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร ฉะนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะมาเปลี่ยนนะครับตัว SSD ที่วางกองอยู่ตรงนี้เนี่ยให้กลายมาเป็น SSD แบบ External นะครับ ผมก็เลยได้ตัว ORICO นะครับ M.2 SSD Enclosure มา ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเคสนะครับที่ครอบตัว SSD ของเราเอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับ PC ได้ผ่านทาง USB นะครับ ก็เหมือนกับเวลาที่เราใช้ External SSD ทั่วๆไป ทีนี้วิธีการประกอบตัว SSD นะครับเข้ากับตัว enclosure ตัวนี้เนี่ยทำได้ยังไงตามมาดูผมได้ที่โต๊ะตรงนี้เลยครับ แล้วก็นี่คือตัวกล่องของตัว ORICO M.2 SSD Enclosure นะครับ ตัวนี้รุ่นจะเป็น FV35C3G2 นะฮะ ตัวที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นสีเทา เวลาที่เชื่อมต่อนะครับ จะสามารถเชื่อมต่อผ่านทาง USB interface นะครับแบบ Type C นะฮะ แล้วก็สามารถรองรับ SSD ขนาด 2230 2242 2260 แล้วก็ 2280 นะครับ รูปแบบของการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น M.2 NVMe หรือว่า SATA นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับการ format นะครับว่าเราจะ format ตัว SSD ของเราเป็นแบบไหน ถ้าหากว่าต้องการจะไปใช้ใน Windows Mac OS หรือว่า Linux นะครับ เราก็จะต้อง format เป็นรูปแบบที่ระบบปฏิบัติการนั้นรองรับนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเปิดกล่องนะฮะว่าข้างในเขามีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมีตัว ORICO นะครับ M.2 SSD Enclosure ที่ เป็นตัวรูปแบบหน้าตาตามหน้าปกเลยนะครับ แบบนี้ตัวเคสอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ มีฝาอยู่ด้านหลัง ซึ่งเราจำเป็นจะต้องไขน็อตตัวนี้เพื่อที่จะใส่ตัว SSD ของเราเข้าไป ใครที่ไม่มีตัวไขควงไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเขามีมาให้ในชุดเลยนะฮะ สายมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายแบบ USB Type C นะครับ ที่มีหัวแปลงเป็น Type A มาด้วยแบบนี้ ก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าหากว่าใครไม่มี Type C นะครับ ก็สามารถแปลงเป็น Type A มาใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวสายจะล็อกเอาไว้แบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับ สายแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับกระดุมนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเอาไว้สำหรับรองตัว SSD ของเรานะครับ ที่เวลาที่ประกอบเข้าไปในตัวเคสของเขาแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องล็อกน็อตนะฮะ อันนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนที่ประกอบนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือตัวระบายความร้อนของ SSD ของเรานะฮะ อันนี้จะเอาไว้ประกบนะครับ ก่อนที่จะปิดฝาตัวเคสของเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ ใครที่กลัวนะครับว่าไม่มีไขควงที่บ้านใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่เขาเหน็บเอาไว้ให้ แปลว่า อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ครบพร้อมใช้งานเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เขามีตัว Thermal Pad นะครับ เอาไว้สำหรับแปะที่ซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้นะฮะ แล้วก็แปะไปที่ตัว SSD ของเราอีกทีหนึ่งเอาไว้สำหรับระบายความร้อนตัวชิปของเรานั่นเองนะฮะ ด้านล่างสุดท้ายก็จะมีคู่มือวิธีการประกอบนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบตัวเคสตัวนี้นะครับ เข้ากับตัว SSD ของ Samsung SSD 980 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ารองรับการใช้งานกับตัว M.2 Enclosure รุ่นนี้นะครับเรามาประกอบกันดีกว่านะฮะปึ๊บ วาง SSD ไว้ตรงนี้ เคสนะครับ ไขควงแล้วก็ตัวกระดุมเอาไว้สำหรับยึด ผมก็จะทำการไข ตัวเคสออกมาก่อนนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เห็นว่าถ้าหากว่าใครมี SSD แบบนี้เหลืออยู่ที่บ้านนะฮะ ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ อุปกรณ์เขามีมาให้แล้ว หรือว่าเราจะสั่ง SSD ขนาดที่เราต้องการแล้วก็ความเร็วที่เราต้องการมาใช้งานด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะบอกข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าใครจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็แล้วแต่นะฮะ นอกเหนือจากที่ตัว SSD จะมีความเร็วที่มากพอนะครับ ตัว เคสนะครับ หรือว่า enclosure ที่มีความเร็วที่มากพอแล้ว เราจะต้องมี bandwidth ของเครื่องนะครับ หรือว่า USB นะครับ ที่เร็วมากพอที่จะใช้ความเร็วของเขาได้แบบเต็มที่ด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็ลองกับตัว SSD หลายยี่ห้อแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าหากว่าเรามีความเร็วตัวเมนบอร์ดที่ไม่มากพอนะหรือว่า USB ที่มี bandwidth เต็มแล้วเพราะว่าเสียบอุปกรณ์อย่างอื่นเต็มไปหมดนะฮะก็อาจจะทำให้ได้ความเร็วของ SSD ที่ไม่เต็มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูทีหลังหลังจากที่ประกอบแล้วนะฮะ ทีนี้ผมก็จะเอาตัว ดุมตรงนี้นะครับ ประกอบเข้าไปอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ ปกติเราจะต้องใช้ น็อตเอาไว้ยึดตัว SSD ใช่ไหมครับ อันนี้เขาทำเป็น กระดุมแบบนี้มาให้ เห็นไหม ก็ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ไม่ต้องมานั่งไขน็อตนะฮะ แล้วก็ทำการเสียบ ตัว SSD ตัวนี้ เข้าไปที่แท่นนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็กดลงไป คือ ถ้ามันหลุดนะฮะก็ ใส่เข้าไปใหม่นะฮะ เนื่องจากว่าตัวเขาเป็นยางนะครับ มันอาจจะ หลุดได้ง่ายนิดนึง เราก็เอาเล็บจิกเอาไว้แล้วก็กด อ๋อเข้าไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะยึดเอาไว้ในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครจะเอาตัว Thermal Pad ตรงนี้ติดเข้าไป ก็ทำการแกะตัวเทปนะครับออกแปะเข้าไปที่ SSD ของเรานะครับ แล้วก็เอาตัวซิงค์แปะเข้าไปอีกที แต่ว่า เนื่องจากตัว SSD ของผมตอนนี้นะครับ มันมีสติกเกอร์ของ Samsung ติดอยู่ ผมก็จะ ไม่อยากจะแปะทับอ่ะ มันแปะทับมันก็จะยิ่งเหมือนกับ มีตัวอะไรกัน ระหว่างตัวชิปหนาขึ้นไปอีกนะฮะ จริงๆผมก็ใช้ตัวนี้มานานเลยก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าหากว่าเอาไปใช้เป็น external นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ thermal pad เราก็เอาหลบไปข้างๆนะครับ แล้วก็ประกอบนะฮะตัวเคสกลับคืนเข้าไปเหมือนเดิม นี้ ครับแล้วก็ทำการไขน็อต เสร็จแล้วครับง่ายไหมประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเสียบสาย USB นะครับปึ๊บ แล้วก็มาลองเสียบใช้งานกับเครื่องดูครับว่าความเร็วที่ได้นะครับมันจะเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่ได้ประกอบเสร็จนะครับผมก็ได้ทำการเสียบตัว External SSD ตัวใหม่ของเรานะครับเข้ากับที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเรียบร้อยนะครับผ่านทางช่อง USB-C นะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เสียบเข้ามาแล้วผมตั้งชื่อเป็นตัว Media G นะฮะแล้วก็พื้นที่เนี่ยจากตัว SSD 250 GB นะครับ format เสร็จเรียบร้อยก็จะเหลือพื้นที่ใช้งานจริงอยู่ที่232 GB นะครับตอนนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะฮะไม่มีการใช้งานอะไร เราจะทำการทดสอบความเร็วนะครับโดยใช้โปรแกรมยอดฮิตอย่างเช่นตัว Crystal Disk Mark นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 8.0.4 นะฮะ ผมจะทำการเลือกตัวไดนะครับเป็นได G ส่วนหน่วยนะครับผมจะเลือกเป็นกิกะไบต์ต่อวินาทีแบบนี้นะครับจากนั้นก็เริ่มทำการทดสอบกันครับ โอเคแล้วก็ทดสอบความเร็วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้นะครับมันคือ 0.961 กิกะไบต์ต่อวินาที ก็อาจจะรู้สึกตกใจนะว่าเอ๊ะสเปคเนี่ยเขาบอกว่า10 กิกะไบต์ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะครับที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับมันคือ10 กิกะบิตต่อวินาทีซึ่งมันเป็นหน่วยที่ย่อยกว่ากิกะไบต์มากนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเรามาลองดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราแปลงจากหน่วยกิกะบิตเป็นกิกะไบต์เนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับผมได้ทำการแปลงหน่วยนะครับ10 กิกะบิตต่อวินาทีเป็นกิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับจะเห็นว่า10 กิกะบิตเท่ากับ 1.25 กิกะไบต์ต่อวินาทีจากที่เราทำการ test นะครับจะได้อยู่ที่ 0.961 นะครับในการอ่านแล้วก็ 0.947 ในการเขียนนะฮะ ก็ถือว่ามันมี speed ที่ตกไปกว่าตามสเปคที่บอกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นนะครับร่วมด้วยอย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผมต่ออยู่ในเครื่องสเปคของเมนบอร์ดแล้วก็ bandwidth ที่มันวิ่งอยู่ตอนนี้นะฮะ แต่สำหรับผมแล้วนะครับการที่มันได้ 0.961 กิกะไบต์ต่อวินาทีเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเอามาใช้เป็น external แล้วก็ใส่คลิปวิดีโอในการตัดต่อซึ่งความเร็วตัวนี้เนี่ยมันเพียงพอในการใช้งานอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถทำให้ตัว SSD ตัวเก่าของผมเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับเวลาอยู่ที่นอกเครื่องเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับในการพกพาไปนอกสถานที่ได้อีกด้วยครับ ฉะนั้นหากว่าใครมีตัว SSD เหลืออยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากจะมาเปลี่ยนเป็นตัว External SSD แบบผมหรือว่าใครอยากจะ DIY นะครับทำตัว External SSD ใช้งานเองตัว ORICO นะครับ M.2 SSD Enclosure ตัวนี้น่าจะพอเป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้นะครับโอเคคลิปนี้รีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ